สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมสายธนบัตรนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งChannel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำธนบัตรอีกหนึ่งชนิดราคานะครับซึ่งถือว่าธนบัตรชนิดนี้เป็นธนบัตรรุ่นแรกพ.ศ.แรก ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยนะครับ สำหรับธนบัตรชนิดราคา 500 บาทนี้ ก่อนอื่นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งChannel ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับธนบัตรชนิดราคา 500 บาทที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่นะครับ จะเป็นธนบัตรแบบที่ 11 นะครับซึ่งธนบัตรแบบที่ 11 นี้จะมีผลิตทั้ง 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท แล้วก็ 500 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ครูโด่งก็จะมาอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมที่ครูโด่งเห็นนะครับ เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตแกะให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพราะว่าจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ สำหรับธนบัตรแบบที่ 11 นะครับจะเป็นธนบัตรชุดแรกนะครับที่ผลิตขึ้นโดย พันธบัตรของประเทศไทยนะครับโดยที่ประเทศไทยเราผลิตขึ้นมาเองโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะผลิตที่เทอร์มัสโดลาลูนะครับประเทศ อังกฤษลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับสำหรับนี้ก็จะผลิตเมื่อปี 2512 นะครับ ในช่วงแรกของการออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบพันธบัตร แล้วก็ว่า แบงค์นะครับก็จะใช้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาควบคุมดูแลนะครับ จนมาถึงปี 2518 นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกธนบัตรชนิดราคา 500 บาทซึ่งเป็นธนบัตรที่ผลิตขึ้นโดยคนไทยทุกขั้นตอนนะครับเป็นครั้งแรก ธนบัตรแบบ 500 บาทแบบ 11 นี้นะครับถูกออกประกาศใช้เมื่อวันที่ 11 2518 นะครับ นี่คือกรกฎาคมวันที่ 11 กรกฎาคม 2518 ส่วนธนบัตรนี้ต้องยอมรับว่าใหญ่แล้วก็โตกว่าธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมากนะครับ ความกว้างของธนบัตรนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 8.25 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตร สำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสีหลักของธนบัตรก็จะออกเป็นสีม่วงนะครับ มีภาพประธานเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ อยู่ตรงกลางด้านขวานะครับ มีรูปพระครุฑพานะครับ อยู่มุมบนด้านซ้าย แล้วก็มีภาษานะครับ รัฐบาลไทยอยู่ตรงกลาง เว้นที่ว่างด้านซ้ายเป็นลายน้ำนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลายน้ำในหลวงเดี๋ยวครูโด่งขยับเลยเห็นละ นี่ก็จะเป็นใน ลายน้ำในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ถือว่า สวยนะครับ ธนบัตรชนิดนี้โดยส่วนตัวครูโด่งชอบ ครูโด่งยังคิดว่าเอ๊ะธนบัตรสมัยก่อนนี่ทำไมออกแบบสวยเนาะ หรือว่าสมัยนี้เรามองจนชินตาก็ไม่แน่ใจ ส่วนด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลัง นี่จะเป็นภาพประธานคือ พระปรางค์สามยอดนะครับ นี่มีใครเคยไปเที่ยวบ้างไหมเอ่ย พระปรางค์สามยอดจังหวัดลพบุรีนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่นักสะสมธนบัตรตัวจริงจำเป็นต้องมีเพื่อเก็บ ให้ครบเซตของ ธนบัตรรุ่นแบบที่ 11 นะครับ สำหรับเทคโนโลยีในการปลอมแปลงของธนบัตรชนิดนี้นะครับ จะเป็นการพิมพ์หมึกนูนนะครับ ลายน้ำในเนื้อกระดาษแล้วก็ฝัง แถบออกมานะครับ ก็คือฝังฟอยล์ ออกมา หรือที่ทางการก็จะเรียกว่าแถบความมั่นคงนะครับนี่บริเวณนี้ ของเราก็จะเรียกว่าเป็นแถบฟอยล์เนาะ นี่ครับข้อมูลนะครับอ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 92 นะครับ ตอนที่ 130 ฉบับพิเศษนะครับ วันที่ 11 กรกฎาคม 2518 ถือว่าเป็นธนบัตรอีกชนิดหนึ่งที่นักสะสมจำเป็นต้องมีนะครับ แล้วก็สวยด้วยออกแบบมาสวย นี่ครับสำหรับลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่นะครับ จะเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังนะครับ ถือว่าสวย เลย ธนบัตรนี้ แล้วก็จะมี นายกำจรเสถียรกุลนะครับ เป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย นี่ครับ ส่วน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็จะเป็น นายสุธีสิงห์เสน่ห์ นี่ครับนี่คือธนบัตร หรือว่าแบงค์500แบงค์แรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับธนบัตรชนิดนี้เมื่อปี 2559 รุ่นนั้นต้องยอมรับว่าแพงกันมากๆเลยสำหรับแบงค์ UNC อยู่ที่ในมือของครูโด่งนี่ก็ถือว่าเป็นแบงค์ UNC นะครับหน้าธนบัตรเมื่อปีนั้นนะครับ หน้าธนบัตร500ที่เขามีขายกันในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยเกือบ 1,500 เนี่ย สำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ลดลงมาและสำหรับธนบัตรที่เป็น UNC อย่างกับอยู่ที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับก็อยู่ที่เฉลี่ยแล้วก็ 1,000 บาท 800 ถึง 1,000 บาทนะครับราคาไม่สูง นี่ครับวันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความแล้วก็มาแจ้งราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ครับผมวันนี้หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งChannel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ